น้องมีออกไปโรงพยาบาล
โอเค
ค่ะสั้นๆนะคะ
เข้า น้องเพลงขออนุญาตถามเลยได้ไหมถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
กับเรื่องความรักของน้องเพลงเป็นยังไงครับ
สู้ของพวกเรา
ในวันนี้ก็เราได้ลดสถานะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเพลง เป็นหนัง เป็นละคร ไม่ว่าอะไรที่ในชีวิตพวกเรา
บอกสาเหตุได้ไหมน้องเพลงว่าเกิดอะไรขึ้น
รถเรา
เพลงว่าพอเราเดินทางมาอยู่ใน
Roller Coaster ตามสวนสนุก เต็มไปด้วยการทำงานจริงจัง
ความสัมพันธ์7 ปีอะค่ะ
ไม่เป็น
เพลงว่า
ที่เสแสร้ง
คำว่า
แต่สนุก
หมดรักอาจจะมีได้
เรามีปัญหาอุปสรรคท้าทายมากมาย
แต่เพลงพูดเสมอค่ะว่าความรักของเพลงตั้งอยู่บน
แต่ความรู้สึกเลยว่าคุณผลงานออกมาถูกไหมอย่างที่ควรไหมถ้าสมมติว่าถ้าออกมาดูแล
ความรักความเข้าใจการให้เกียรติแล้วก็ อะไรที่ทำแล้วบั่นทอนความรู้สึกกันเพลงทำ
แก้ไขได้ไหม เขาบอกว่าดีเลิก
เพลงพูดย้ำเสมอค่ะว่า
และผู้ใหญ่ ปัญหาไม่ได้จบเพียงเท่านั้นจะมีภาวะเศรษฐกิจมาเป็นปัจจัยชี้วัดความสำเร็จอีกในภาคขององค์กรที่สุดคือคนลง
เมื่อวันหนึ่งถ้าเราหมดรักหรือ อาจจะรู้สึกอะไรที่เปลี่ยนไปอะ ขอแค่อย่างเดียวขอแค่เดินมาบอก
นะครับเป็น
เพลงเคารพว่า
นะครับที่ความรักที่เปลี่ยนแปลงสภาวะธุรกิจที่เราช่วยทุกอย่างครับ
ถ้าวันหนึ่งเราไม่ได้รักกันแล้วเพลง เคารพความรู้สึกนั้นแล้วเพลงยินดีที่จะเข้าใจ
แต่พวกเราก็ยืนหยัดอยู่นะครับ สถานการณ์เช่นนี้นะครับมา
เพียงแต่ว่า
42 ปี
บางครั้ง
จากร่วงสู่รุ่งฝ่าฟันต่างๆตลอดเส้นทาง เดี๋ยวเหาะขึ้นเดี๋ยวเหาะลงเป็นอย่างนิ่ง
บางครั้งก็อาจ จะละเลย
อันนี้คือผ่านการตกลงกันสองคน
ถามว่าลำบากมากไหมตอบได้ว่ามากครับ
ความเข้าใจว่า
ถามต่อว่าแล้วทำไม
ใช่ค่ะ
ใช้ใช้
ไม่เลิกครับตอบว่าเพราะสนุกอยู่ อยากทำเองไม่มีใครบังคับเพราะชอบงาน
เรา
น่าจะ
อาชีพนี้ เพราะฉะนั้นคนอย่างพวกเราคงไม่มีความบวกอยู่ตัวอยู่แล้ว
ใช้ระยะเวลานานไหมครับกว่าจะตัดสินใจกันอย่างนี้
จงมาร่วมเดินทางต่อไปด้วยกันนะครับพวกเรา
สำหรับ เพลงไม่ได้ตั้งตัว
เรามาดูโปรเจกต์ของเรานะครับวันที่10 USA ปี 2568 Go Together with Crossplay Senior TV
เขาเป็นคนเข้ามาคุยก่อนเลย ที่
ปรบมือดังๆนะครับส่งเสียงกับพี่บุญไทยด้วยคร
เพลงว่า ไม่มีใคร
ับ
เพลงพูดในทุกท่านคือไม่ได้เปิดใจ
ขอบคุณมากครับเป็นการอวยพรนะครับ ใช่ครับเป็นคำอวยพรพร้อมพลังบวกจริงๆนะครับที่ส่งมานะฮะตลอด 42 ปีนะครับก็ขอบคุณพวกเราจริงๆนะ
ค่ะแต่ว่า เพลง รู้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วไม่ใช่สิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นกับแค่ผู้หญิง
จริงเพื่อนๆชมรมนะครับเป็นอะไรที่มหาทานมากๆนะครับพวกเราก็ฝ่าฟันด้วยกันมาแบบนี้นะครับ
เพียงแต่ว่าเพลงไม่ได้เปิดใจในสำหรับเพลงแค่นั้น
แล้ววันนี้มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เล็ก ใช่แล้วเป็นเซอร์ไพรส์จากครอบครัวของคุณ
เพลงได้ถามไหมว่าสาเหตุจากอะไร
ฟ้าใหม่ครับส่งความน่ารักน่ารักมาให้กับพวกเราชาวแกรมมี่มิวสิ
ถึงใช่
เพลงว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างละเอียดอ่อนเพลงว่า
กชมครับ
กว่าที่เราจะ ได้ข้อสรุปอะไรหลายๆอย่างมันต้องมีการพูดคุย
แล้วว่าคุยกันหรือยัง
ครั้งเดียว ในวันที่ตามที่ข่าวออกมาค่ะว่า เรา ไม่ได้มีลูกร่วมกันมา ในวันนั้นนะคะมันเป็นการพูดคุยว่าไม่พร้อมขอเวลา
เมื่อก่อนต้องบอกว่า ความที่แรกๆเนี่ยพี่เบิร์ดเองก็มีคู่คุณฟ้าใหม่ใช่ไหมใช่แต่ตอนนี้ของรุ่นใหม่
เพล งเคารพตรงนี้เพราะเพลงรู้สึกว่าเรามีในวัยที่
ไม่ได้อะไรครับผม
เราอายุ 29มันไม่แปลกเลยถ้าเกิดวันหนึ่งเราอาจจะไม่พร้อม
42 ปีที่เกิดมาตลอด แต่
เกิดความไม่พร้อมแล้วเพลงก็
ใช่ วันนี้
เขาเรียกว่าเคารพสิ่งนั้นแล้วเพลงรู้สึกว่าเราก็แค่ถอยออกมาเพราะว่า
และพวกเราทุกคนนะครับร่วมกันเป็นพลังบวกจากนี้ไปด้วยกันนะครับรวมถึง
ถ้าคำว่า postpone เนี่ยเพลงมองว่า เราเลื่อนงานแต่งเราเนี่ยมันเลื่อนไปแล้วจัด
อยากเชิญชวนนะครับทุกคนสามารถเขียนข้อความกันได้นะครับ
วันที่พร้อมได้
ส่งต่อแรงบันดาลใจพลังบวกสู่ครอบครัวแกรมมี่ของพวกเราแล้วก็ส่งต่อออกมาเรามีจัด
เพียงแต่ว่าสิ่งที่เพลงเข้าใจและสิ่งที่ คุณเป๊กพูดอาจจะไม่ได้ตรง
backdrop เอาไว้นะครับอยู่ข้างล่างตรง backdrop ตรงนี้เลยเนี่ยนะฮะสามารถที่จะ
เราเข้าใจไม่ตรง
เดี๋ยววันนี้น้องเพลงได้คำตอบยังไงบ้างสิ่งที่เรา
ไปเขียนกันได้ ครับขอให้สม กันนะครับต่อจากนี้ไปนะครับเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกหนึ่งช่วงนะครับจากผู้บริหารแล้วก็ศิลปินและก็นักแสดงนะครับจาก GMM Music นะครับนะฮะแล้วก็มี The One Enterprise นะครับรวมถึง
มันก็คืออย่างนั้นแหละค่ะก็คือเรา ลดความสำคัญเพราะว่า ความรักมันคงเปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว
มันมีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง
Shopee นะครับ แล้วก็ GMM 559 ด้วยนะครับและฝากถึงบทกล
เพลงคงตอบได้แค่ว่า
พลังบวกดีๆนะครับในวันครบรอบ 42 ปีนี้ไปชมพร้อมกันเลยครับ
ถ้าความรักเปลี่ยนไป ขอแค่เดินมาบอกเพลงก่อนที่จะทำให้เราบั่นทอนความรู้สึกเพราะเพลงเชื่อว่าในวันที่เรารักกันเรารักกันจริงๆอย่างน้อยความรักที่เพลงมีเพลงรักเพลงจริงเพราะฉะนั้นอย่างน้อยในวันที่เราเดินจากกันถ้าเราให้เกียรติกันเรายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน
ครบรอบ 42 ปีแล้วขอให้มีแต่เรื่องดีๆนะครับ
เพลงเสียใจหรือเสียดาย
พวกเราทุกคนเราจะยืนหยัดตั้งใจทำทุกอย่างให้เกิดแต่ความสำเร็จนะครับ
เสียใจกับความรักครั้งนี้ไหมเพลง
ส่งพลังบวกแรงบันดาลใจดีๆสู่สังคมไทย
เพลงว่าถ้าเพลงตอบว่าไม่เสียใจเลยหรือไม่เสียดายเลยมันคง
แล้วก็สร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับบริษัทต่อไปครับ
เป็นไปไม่ได้
Happy Birthday ครับแกรมมี่ปีนี้เราต้องเผชิญกับความท้าทายมากันหลายอย่างเลยนะครับ
ก็ได้มีโอกาสหันกลับมา รักตัวเองแล้วก็ได้รู้ว่าในวันที่
ผมก็อยากเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่ส่งพลังบวกให้กับพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ
เรา ต้องเดินข้ามผ่านอุปสรรคอีกครั้งหนึ่งในชีวิตใครคือคนที่อยู่
ขอให้ทุกคนมีความแข็งแกร่งแข็งแรงให้ความก้าวไกลความท้าทายผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหมดก้าวข้ามปัญหาไปด้วยกันขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ
คือคนที่อยู่ข้างเราจริงๆแล้ว มันทำให้เพลงรู้ว่าเพลงมี support foundation ที่แข็งแรงมากคนที่พร้อมที่จะ
ครบรอบ 42 ปี
อยู่กับเพลง
มาด้วยกันนะครับ
ไม่ judge เพลง
ขอพลังบวกของเราทุกคนครับเจอกันครับบาย
ไม่ judge เรื่องราวความรักของเพลงแค่นั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อเข้าใจ
มาด้วยกันครับพวกเราครับ 42 ปีแกรมมี่สู่ปีที่ 43 ของพวกเรานะครับ
แล้วเป็นพลัง และเป็นกำลังใจให้เพลงเดินก้าวผ่านเพลง
มาเดินทางต่อกับพวกเราทุกคนนะครับ
ในวันที่แย่เพลง
มานะครับ
บอกเลยว่าเพลงยังโชคดีที่เพลงยังหันไปแล้วเพลงยังเห็นคนที่รักเพลงจากใจที่จริงใจ
มาก
น่าจะยังไม่ 100% นะคะแต่ว่า getting there รักตัวเองแล้วก็ เรามีคนที่รักล้อมรอบเราอยู่เราเปลี่ยนแปลงความรักนั้นเดินกันต่อไปแล้วเพลงเชื่อว่าวันข้างหน้า สิ่งที่ดีๆจะรอเราอยู่
มีความสุขแล้วก็ขอบคุณมากนะครับ
จบด้วยการที่ ได้คุยกันแค่ครั้งเดียว
เดียว
ในครั้งสองครั้งแค่นั้นเอง
ว่ายังไงบ้างไงเพลง คุณแม่ support ยังไง
คุณแม่เป็นคนให้เกียรติความรักของเพลงตั้งแต่ต้นคุณแม่จะไม่เคยเข้ามาก้าวก่ายคุณแม่มีหน้าที่แค่ support หัวใจลูกเพราะว่าคุณแม่เลี้ยงลูกมาคุณแม่ก็ถนอมหัวใจเพลงเพราะฉะนั้น
ผมตอบมาแบบนี้นะครับทุกคนที่ดูคลิปนี้
คุณแม่ไม่ทำอะไรเลยนอกจากดูแลลูก
แล้วก็แกรมมี่ผมบอกว่าแกรมมี่แล้วก็คนดูแล้วก็ทีมงาน
เพลงว่าเราคุยกันสองครั้งหลักๆนะคะสองครั้งหลักๆที่ครั้งแรกอาจจะไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ครั้งที่สองเพลงเป็นคนขอคุยเองว่าสรุปแล้วมันคือยังไงเพราะเราเข้าใจตรง เพราะว่าเพลงเข้าใจว่าเรา postpone แต่ postpone แปลว่าเรายังไม่ได้ เราพักสถานะไว้ตรงนี้ แต่คำว่า เลิกคือแปลว่า cancel งานแต่งเพราะฉะนั้นในวันนั้นมันคือการ postpone แต่วันนี้เพลงได้คำตอบแล้ว แล้วก็เพลงเคารพ ความตัดสินใจครั้งนี้ค่ะ
โสด100%พร้อม move on หรือยังครับเพลง
ให้เวลาได้ร้องไห้เต็มที่ ให้เวลาได้ฮีลเต็มที่ ให้เวลาตกตะกอนเต็มที่ แล้วก็วันที่เราพร้อมเพลงว่าเราจะรู้ตัวเราเองว่าเราพร้อมวันไหนนะวันนี้เพลงขอให้เพลงได้มีเวลาได้ฮีลกับมัน ได้อยู่กับมันได้ เขาเรียกอะไรบางวันก็ยิ้มบางวันก็ร้องไห้ มันเป็นธรรมดาเพลงว่าให้เวลา
ให้กำลังใจเพลงเนาะ ขอบคุณใจเพลงค่ะ
ขอบคุณมากๆ
โอเค เสิร์ฟ
ด้วยนะครับ